สวัสดีครับ อยู่กับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องแอร์ แอร์มอเตอร์โฮมนะครับแอร์มอเตอร์โฮมที่นิยมในปัจจุบันก็มีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีคันนี้ คันนี้เป็น แอร์ Haier คันนี้เป็น แอร์ Haier คันนี้ แอร์ Haier ตัวนี้เป็น ยี่ห้อดังก็คือ Dometic นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึง การใช้งานของแอร์พวกนี้ก่อน อันนี้ผมกำลังติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดทดสอบกัน เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ แบตเตอรี่ทั้งสามคัน สี่คัน คันนี้เป็น แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย แอมป์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ลูกค้าเอามาทำแอร์ก่อน เพราะว่ายังบิวไม่เสร็จ เปิดไป ยี่สิบสาม องศาครับ ดูด้านล่าง ยี่สิบสาม องศาเป๊ะ ข้างในอย่างเย็นสบาย คุ้มค่าครับตัวนี้ อันนี้แบต แบตนี้ไม่ใช่ของผมลูกค้าเอามาเองนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย แอมป์เหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวจะคงจะ built-in เอาไว้ใต้นี้นะครับ อันนี้ทดสอบติดตั้งเรียบร้อยแล้ว รอส่งงานนะครับ เสียงก็ สบายๆ แทบไม่ได้ยินเลย อยู่ข้างในนี่ไม่ได้ยินเลย มีแต่เสียงพัดลมตรงนี้อย่างเดียว นะครับ อันนี้ลูกค้าไปเดินระบบไฟมาเองนะครับ ผมติดตั้งแอร์ให้อย่างเดียว อันนี้เป็นรีโมทที่มาจากจีนเลย ใครที่ เอ่อไม่อยากได้รีโมทแบบนี้ก็ซื้อใน Lazada ได้มีเป็นภาษาอังกฤษเลย เก้าสิบ บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Haier มันใช้ได้ได้ทุกด้วยกันเกือบทุกรุ่นครับ อ่ะโอเค Haier ดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดู Dometic คันนี้ คันนี้ Dometic สูงใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ติดตั้งจากสำนัก อีกสำนักอื่นมาแล้วก็มาแก้งานนะครับ อันนี้เป็น แอร์ Dometic ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ที่ผมมาใส่เพิ่มเติมก็คือมันมาใส่หน้าจอบอกระดับพลังงานตัวนี้ นี่ครับ เปิด แอล อี ดี ฟอนต์อยู่กินไป สอง แอมป์ นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็จะมาแก้งานเพิ่มเติมเปลี่ยน เอ ที เอส นะครับ ใส่เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ เปลี่ยนหน้าจอ แล้วก็เดินระบบใหม่ ระบบเดิมมันไม่สมบูรณ์ใช้งานไม่ได้ ไฟย้อนกลับตัวระบบชาร์จ อ่า สำหรับ รีวิวเบื้องต้นผมสำหรับผมนะ ที่ทดสอบแอร์ตัว ของอ่า Dometic เนี่ยนะ ก็ถ้าถามผมถ้าเทียบกับ Haier นะ ถ้าเทียบกับยี่ห้อนี้นะครับ Haier กับ Dometic ผมว่า Haier กินขาดนะ เรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็เสียง เสียงพอๆกัน แล้วก็ความเย็น Haier เย็นกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือพลังการประหยัดพลังงานตัวนั้นเนี่ย ถ้าเป็น Haier มันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าเป็นตัว Dometic เนี่ยมันเป็นระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มันก็จะกินพลังงานเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ได้คืนคืนหน่อยๆ ผมทดสอบแล้วได้คืนหน่อยๆ แบตเท่ากันนะ แบตตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์ หกร้อย แอมป์ ตัวนู้นเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย แอมป์ ถ้าเป็น Haier แอร์ Haier เนี่ย สามคืนสบายๆนะครับ ตัวนี้คืนหน่อยๆก็หมดละ ต้องเสียบปลั๊กชาร์จ แล้วก็ไปดูอีกคันหนึ่ง ไปดูอีกคันหนึ่งของผม ตัวนี้ก็เป็น Haier เหมือนกัน นี่ครับ รถทำงานด้วยนอนด้วย อันนี้ก็เป็น Haier เหมือนกันฮะก็เหมือนกันครับ built-in แบตลงไป นี่ ขนาดสามอ่าสามร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ก็ใช้งานตัวนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วย ก็อาจจะใช้งานได้เยอะกว่าปกตินะ ทดสอบก็อยู่ประมาณ ห้าวัน ห้าคืนเหลือๆ ถ้ามีแดด โอเค อันนี้ก็พามาเปรียบเทียบแต่ละคันนะครับ แล้วก็จะมีคันใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามา เป็นคันนี้ คันนี้ก็จะมาเดินเต็มระบบเลย เหมือนกับรถผมคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้ครับ ใส่ระบบแอร์ ใส่ solar charger ระบบชาร์จรถ ระบบชาร์จไฟบ้าน ของเก่ามีจริงๆของเก่ามีระบบ สามร้อย แอมป์อยู่แล้ว แต่ลูกค้าบอกว่าไม่โอเค ใช้ใช้แบตใช้อะไรไม่โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มระบบ แล้วเดี๋ยวเสร็จจะมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ